สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วเนาะเราพาทุกท่านไปแยกต้นกล้าของเมล็ดบอนสีนะครับเนาะ อี พี นี้ก็ขอมาขายของเช่นเคยครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้าเนาะก็เป็นมูลวัวแท้ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเราได้ทำการหมัก แล้วก็นำไปตากแห้งนะครับเนาะแล้วก็นำมาบดละเอียดนะครับสามารถนำไปผสมกับดินปลูกได้ทุกประเภทเลยนะครับเนาะหรือนำไปรองก้นหลุมต้นไม้ได้ทุกประเภทเช่นกันนะครับใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับเนาะเบอร์โทร คิว อาร์ Code ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนะครับเนาะถุงละสี่สิบบาทครับค่าจัดส่งปุ๋ยมูลวัวนี่ขอเป็นแล้วแต่ท่านดีกว่านะครับเนาะท่านสั่งเยอะสั่งมากค่าจัดส่งก็จะไม่เท่ากันนะครับวันนี้เราก็จะมาจำหน่ายบอนสีในราคาห้าสิบบาทอีกเช่นเคยครับเป็นบอนสีลูกไม้สวยๆเทพๆเลยนะครับใครสนใจก็เช่นเคยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอนะครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอได้เช่นกันนะครับค่าจัดส่งถ้าเป็นแบบโอนเจ็ดสิบบาทครับถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางจะหนึ่งร้อยบาทนะครับเนาะถ้าพร้อมแล้วไปพบกับต้นที่หนึ่งกันเลยครับต้นที่หนึ่งครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสวยมากนะครับต้นนี้เนาะต้นที่หนึ่งต้นใหญ่ๆเลยนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยต้นที่หนึ่งเนาะห้าสิบบาททุกต้นเลยครับ อี พี นี้ต้นที่สองครับนี่ก็สวยสวยมากครับต้นนี้เนาะสีชัดเจนทุกใบเลยนะครับต้นที่สองเนาะต้นที่สามครับสวยๆเลยห้าสิบบาททุกต้นเนาะตัวเยอะมีแถมไหมแม่
สิบแถมหนึ่ง
สิบแถมหนึ่งนะครับเนาะสิบต้นแถมหนึ่งต้นนะครับ ต้นที่สี่นะครับ นี่ก็สวยครับ สวยมากต้นนี้เนาะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นที่สี่เนาะ ต้นที่ห้าครับ นี่ก็สวย เป็นลูกไม้นะครับเนาะ ต้นที่ห้าครับ ต้นที่หกครับ ต้นที่เจ็ดครับ ต้นนี้ฟอร์มสวยมากครับ สีสวยมากเนาะ นี่ สวยแบบนี้เลยนะครับเนาะ ต้นที่เจ็ดครับ ห้าสิบบาทนะครับ ต้นที่แปดครับ ต้นนี้สีดุมากครับ แดงทั้งก้านทั้งใบเลยนะครับเนาะ ต้นนี้สวยครับ ต้นที่แปดนะครับ ต้นนี้เนาะ สวยมากครับ ต้นที่เก้าครับ นี่ก็สวยนะ ต้นที่เก้าครับ ต้นที่สิบครับ ต้นนี้ใหญ่เต็มจอเลย สวยครับต้นนี้ ต้นที่สิบเนาะ ต้นที่สิบนะครับ ต้นนี้สวยเลยครับ ใหญ่ด้วยเนาะ เปลี่ยนกระถางได้แล้วต้นนี้ ต้นที่สิบเอ็ดครับ นี่ก็สวย ต้นที่สิบเอ็ดเนาะ
มีใบเยอะ
ตัวนี้แม่บอกว่าเป็นไม้แยกหน่อนะครับ ต้นที่สิบเอ็ดนะครับ ต้นที่สิบสองครับ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเนาะ ต้นที่สิบสามครับ สีชัดๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ บอนสี ตอนเล็กๆก็จะไม่ค่อยมีความสวยเท่าไหร่ครับอันนี้พูดตรงๆเลยเนาะแต่เขาเต็มฟอร์มเมื่อไหร่นะครับเนาะ มันก็จะมีความสวยมากขึ้นนะครับเนาะถ้าใครยังไม่ดู อี พี ที่แล้ว อี พี ก่อนหน้าสอง อี พี เนาะย้อนไปดูได้เลยครับนั่นคือตอนเขาสวยแล้วเนาะเขาใหญ่แล้วนะครับ ผมก็จะจะมาแยกจำหน่ายในราคาหนึ่งร้อยบาทเนาะแต่ถ้าใครไม่อยากซื้อในราคาหนึ่งร้อย ก็สามารถซื้อในตอนนี้ได้เลยนะครับเนาะในราคาห้าสิบบาทครับ รับประกันเลยว่าโตมาสวยแน่นอนนะครับเนาะ ต้นที่สิบสี่ครับ นี่ก็ชัดๆเลยสีสวยๆเลยนะครับ ต้นที่สิบสี่เนาะ ต้นที่สิบห้าครับ ต้นที่สิบหกครับ นี่ก็สวยนะครับ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเนาะ ต้นที่สิบเจ็ดนะครับ ต้นที่สิบแปดครับ นี่สวยๆเลยนะครับเนาะต้นนี้เนาะ สวยมากครับ ต้นที่สิบแปดนะครับ ต้นที่สิบเก้าครับโอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ สวยและสูงด้วยเนาะต้นนี้ สีชัดๆเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ สีแดงมากแดงสดมากๆเลยนะครับเนาะ ต้นที่สิบเก้านะครับ ต้นที่ยี่สิบครับ นี่ก็สวยนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นไม้ผ่าใช่ไหมแม่ตัวนี้ ตัวนี้ไม้ผ่าขึ้นมาเนาะ นี่ก็สวยครับนี่ ต้นที่ยี่สิบนะครับ ต้นที่ยี่สิบเอ็ดครับ นี่ก็สวยเนาะ ต้นที่ยี่สิบสองครับ นี่ก็สวยนะครับ ยี่สิบสองเนาะตัวนี้นะครับ ต้นที่ยี่สิบสามครับ ต้นที่ยี่สิบสี่ครับ สีแดงๆเลยนะครับเนาะต้นนี้เนาะ ต้นที่ยี่สิบสี่นะครับ ต้นที่ยี่สิบห้าครับ ต้นนี้สีชมพูนะครับเนาะ ต้นที่ยี่สิบหกครับ นี่ก็สวยนะ ต้นที่ยี่สิบหกครับ และต้นที่ยี่สิบเจ็ดครับ ตัวนี้ก็ไม้ผ่าซะมั้งแม่เนี่ยใช่ไหมตัวนี้ก็ไม้ผ่าเหมือนกันนะครับเนาะ โตมาสวยครับต้นเนี้ย ต้นที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเนาะต้นที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ครับผมและนี่ก็คือทั้งยี่สิบเจ็ดต้นใน อี พี นี้นะครับเนาะ เปิดจำหน่ายในราคาห้าสิบบาทเท่านั้นครับ ใครชอบต้นไหนรักต้นไหนนะครับเนาะก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอนะครับเนาะหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอได้เช่นกันนะครับ ใครชอบต้นไหนรักต้นไหนโทรมาได้เลยนะครับเนาะมีแถมทุกออเดอร์เอางี้แล้วกันครับตอนเมื่อกี้นี้แม่ผมบอกว่า อ่าสิบแถมหนึ่งเนาะ ผมขอแหกกฎแม่หน่อยแล้วกันครับมีแถมทุกออเดอร์เลย เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าซื้อหนึ่งต้นให้ผมให้ผมแถมหนึ่งต้นนะครับเนาะ <laughs> ก็เห็นใจพ่อค้าบ้างนะครับ แต่รับประกันนะครับว่ามีแถมทุกออเดอร์นะครับเนาะแต่ขออนุญาตสุ่มต้นไม้ไปให้นะครับ ไม่สามารถเลือกได้เนาะ ใครสนใจก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับ โอเคครับแต่ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ วันนี้บาสคนมือบอนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ